สวัสดีครับพี่น้องชาวแกนนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือ iOS กันบ้างนะครับ ว่าวิธีการที่จะใช้ Zoom Meeting เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับโปรแกรม Zoom เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ลิงก์นะครับที่ผู้แนะนำเราส่งให้เรานะครับ หรือแม้กระทั่งผ่านจากแกนมอ Official ก็แล้วแต่นะครับ จะเห็นลิงก์แบบนี้ใช่ไหมครับ เรากดลิงก์หนึ่งครั้งนะครับ จากโปรแกรม Zoom เนี่ยในมือถือ iPhone เนี่ยจะมีขั้นตอนเพิ่มมาอีกหนึ่งขั้นตอน เวลาที่เข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ สังเกตตรงนี้ครับ ด้านล่างขวามือนะครับ จะมี 3 จุดด้านล่างอยู่นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ สังเกตหาคำว่าเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ กด 1 ครั้งมันจะพาเราเข้ามาที่โปรแกรม Zoom เลยแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับสำหรับ iPhone กดอย่างนี้เลยครับ Wi-Fi or Cellular Data กด 1 ครั้ง ทีนี้ครับเราจะได้ยินนะครับในรอบประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลย และอีกเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าจากวิธีนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับ เราเข้าไปที่ลิงก์เหมือนเดิมปึ้งกลับมาที่ลิงก์เหมือนเดิมนะ เรากดไปตรงนี้ครับ แล้วเลือกคำว่าคัดลอกบางส่วนนี่นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ห้องประชุมนะครับ เลขห้องประชุมตรงนี้นะครับ กดเลือกกดเลือกนะครับ กดเลือกปึ๊กนะครับ พอหลังจากที่เรากดเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดคัดลอก 1 ครั้งนะครับจำ passcode ไว้เนอะนะครับ 9999 หรือ 94 ตัวนั่นเอง กลับไปที่โปรแกรม Zoom นะครับ กด Join Meeting นะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ Meeting ID นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเราให้เรียบร้อยนะครับ กด Join นะครับ พอกด Join เสร็จแล้วโหลดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Meeting Passcode นะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านครับ 9999นั่นเองนะครับ Continue นะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะโหลดเข้าไปที่หน้า Zoom เรียบร้อย เหมือนเดิมครับ กดที่ Wi-Fi or Cellular Data กด 1 ครั้ง แค่นี้ครับ เราก็จะอยู่ในห้องประชุมโดยการที่ได้ยินทุกคนชัดเจนแล้วครับ